สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นวิธีคิดสูตรสองตัวบนแบบสองชุดครับ เป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็นสถิติที่สูตรเดินมานะสามงวดติดครับ ในงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินคือจะเป็นงวดที่ออกแปดสี่สามนะครับ ในงวดแรกครับสูตรนี้ครับคำนวณออกมา หลักสิบเด่นที่สามกับสี่ครับ หลักหน่วยได้เลขตัวเดียวนะครับ จับประกบชุดสองตัวออกมา ได้สาม สาม อีกชุดจะเป็นสี่ สาม นะครับ เลขที่ออก แปด สี่ สาม ครับ สูตรนี้เป็นสูตรสองตัวนะครับ เป็นสูตรสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งครับ ซึ่งจะมาแบบนี้เนาะ อ่า นี่คือจะเป็นงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ งวดที่สองครับ หลักสิบในงวดที่สองสูตรนี้ได้หกกับเจ็ดนะครับ หลักหน่วยได้ที่สามนะครับ จับประกบชุดสองตัวออกมาได้หก สาม เจ็ด สามครับ ผลที่ออกถัดจากแปด สี่ สามในงวดนั้นออกแปด หก สามมาที่เลขชุดนี้ครับ ถูกเป็นสองงวด นะครับ ต่อมาครับสถิติในงวดที่สามหลักสิบศูนย์นี้ได้ศูนย์กับหนึ่งครับ หลักหน่วยได้เลขเก้านะครับ จับคู่สองตัวออกมาได้ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้าครับ ผลที่ออกคือสอง ศูนย์ เก้าก็มาที่เลขชุดศูนย์ เก้าคือชุดนี้เนาะ ซึ่งจะมีในสองชุดครับ อันนี้จะเป็นสถิติเนาะที่สู่เดินมานะครับสามงวดติดนะครับ ในงวดนี้ครับเป็นงวดแรกที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตรคำนวณนะสองตัวบนนะที่เป็นสูตรใหม่สูตรนี้มาลองคำนวณเทียบกันครับ ทีนี้ผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ ท่านที่เข้าใหม่ครับมาคำนวณนะเทียบกันครับ เริ่มที่สูตรแรกนะครับ เป็นสูตรเด่นหลักสิบนะครับเด่นสองตัวครับสำหรับสูตรหลักสิบที่ได้ในงวดแรกครับสูตรนี้ นะครับเด่นสามกับสี่ครับหลักหน่วย เด่นตัวเดียวได้เลขสามในงวดแรกครับจับคู่ออกมาได้สาม สามได้ชุดสี่ สามนะครับทีนี้ท่านผู้ชมมาลองคำนวณเทียบกับวิธีคิดหลักสิบสูตรนี้นะครับหลักพันบวกกันสองครั้งครับ อ่าสิบแรงบวกกันสามครั้งครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบกันครับ สี่บวกเก้าเป็นสิบสามตัดตัวแรกออกไปครับดินตัวแรกที่ได้เลขสามบวกไว้หนึ่งแต้มได้ตัวเลขสี่นี่คือหลักสิบนะหลักสิบบนที่ได้ในงวดแรกกับดินสามกับสี่ครับสูตรต่อมาจะเป็นสูตรหลักหน่วยครับตัวเดียวที่ได้นะครับหลักหน่วยในงวดแรกเลขสาม นะครับทีนี้ท่านผู้ชมมาลองคำนวณเทียบกันครับหลักพันบวกกันสามครั้ง สิบบนบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยเก้าคงที่ครับนี่จะเป็นวิธีคิดครับ อ่าหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกด้วยเก้าคงที่ครับเป็นสิบสามฉะนั้นตัวเดียวที่ได้ในงวดแรกเลขสามเป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับทีนี้ท่านผู้ชมก็จะประกบนะคู่สองตัวที่ได้ดูครับก็จะเป็นสาม สามคู่ที่ได้จะเป็นสี่ สามนะครับ ผลที่ออกทางจะสอง สอง หนึ่งนะครับในงวดนั้นออกแปด สี่ สามครับ นี่จะเป็นตัวอย่างที่ทำได้ในงวดแรกครับก็มาที่ชุดนี้เนาะชุดสี่ สามนะครับ งวดต่อมาครับสถิติ งวดที่สองนะครับ ท่านผู้ชมครับมาคำนวณเทียบดูครับ สิบจะเป็นหลักสิบเนาะในงวดที่สองนะหลักสิบสูตรนี้ได้หกกับเจ็ดหลักหน่วย หลักหน่วยได้ที่สามนะครับจับคู่สองตัวได้หก สามครับทีนี้ท่านผู้ชมมาคำนวณเทียบกันครับ มาต่อกันที่สูตรแรกนะเป็นสูตรเด่นหลักสิบครับจะเป็นแบบสองตัวนะครับวิธีคิดหลักสิบสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรสองตัวบนนะดินสองชุดครับเป็นสูตรระยะวางผลนะครับ เริ่มที่สูตรแรกนะเป็นสูตรหลักสิบนำหลักพันบวกกัน บวกกันสองครั้งนะครับ เก้าบวกกันสองครั้งเป็นสิบแปดนะครับที่ตัวท้ายเป็นตัวเด่นเนาะ หลักสิบแรงบวกกันสามครั้ง นะครับสู่หลักสิบสูตรนี้ไม่มีเลขคงที่ครับ นำแปดบวกแปดนะครับ นำแปดบวกแปดเป็นสิบหก นะครับฉะนั้นตัวตัวแรกที่ได้เลขหกครับบวกด้วยหนึ่งอ่าบวกด้วยหนึ่งได้ตัวคือเลขเจ็ดถูกไหมครับอ่าฉะนั้นอ่าหลักสิบในงวดที่สองนะครับเด่นที่หกกับเจ็ดนี่คือหลักสิบนะหลักสิบบน ต่อมาสู่หลักหน่วยครับ อ่าหลักหน่วยบนนะตัวเดียวสูตรนี้วิธีคิดครับหลักพันบวกกันสามครั้ง นะครับ อ่าสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งครับหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่อีกครั้งนะครับอ่าทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบดูครับ อ่าเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสาม สิบสี่ครับสิบสี่บวกด้วยเก้าคงที่ครับ เป็นยี่สิบสามฉะนั้นตัวเดียวที่ได้ในงวดที่สองคือเลขสามนะเป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับเด่นหลักหน่วยตัวเดียวที่ได้เลขสามจับคู่สองตัวออกมาได้หก สาม เจ็ด สามครับ ถ้าจะแปด สี่ สามออกแปด หก สามครับ มาที่ ชุดนี้ครับชุดหก สามซึ่งจะมีในสองชุด นะครับ เป็นสูตรระยะวางผลนะเป็นชุดสองตัวนะเด่นที่สองชุดนะครับ งวดต่อมางวดที่สามนะครับสถิติในงวดที่สามครับ หลักสิบสูตรนี้ครับทำได้ศูนย์กับหนึ่งหลักหน่วยสูตรนี้ได้เก้าตัวเดียวนะครับจับคู่ออกมาได้ศูนย์ เก้านะครับท่านผู้ชมก็มาคำนวณเทียบกันครับ มาเริ่มที่สูตรแรกนะเป็นสูตรเด่นหลักสิบครับวิธีคิดหลักสิบสูตรนี้ครับ หลักพันบวกกันสามครั้ง นะครับ อ่าสิบขอไปครับ หลักพันบวกกันสองครั้งนะครับ อ่าสิบแรกบวกกันสามครั้งนะครับสูตรหลักสิบสูตรนี้ไม่มีเลขคงที่ครับนำสี่บวกหกได้เลยครับสี่บวกหกมีค่าเป็นศูนย์ นะบวกไปหนึ่งแต้มได้อีกตัวเลขหนึ่งครับ อ่างวดที่สามนะครับหลักสิบเด่นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับนี่จะเป็นหลักสิบครับสูตรต่อมาเป็นสูตรหลักหน่วยครับ วิธีคิดหลักหน่วยสูตรนี้นะครับตัวเดียวนำหลักพันบวกกันสามครั้ง สิบบนบวกกันหนึ่งครั้งครับหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่อีกครั้งนะครับ ท่านผู้ชมครับมาลองบวก เทียบดูครับ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกด้วยเก้าคงได้สิบเก้าฉะนั้นตัวเดียวที่ได้เลขเก้านี่คือหลักหน่วยที่ได้ในงวดที่สามที่ผ่านมาจับคู่สองตัวออกมาได้ศูนย์ เก้า ทำได้ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้าครับ เลขที่ออกจะแปดหกสามงวดที่ผ่านมาออกสองศูนย์เก้านะครับ ก็มาที่เลขชุดนี้ครับถูกเป็นสามงวดติดนะครับวันนี้เป็นงวดที่สี่ครับที่ผมจะมาคำนวณมาชมกันนะเป็นงวดแรกสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับถึงสองตัวนะที่สองชุดครับ อ่าท่านที่สนใจสูตรนี้มาลุ้นครับ มาต่อกันที่สูตรแรกนะเป็นสูตรหลักสิบครับจะเป็นแบบสองตัวนะครับ วิธีคิดหลักสิบบนนะสูตรนี้นะครับอ่าท่านที่สนใจสูตรนี้มาคำนวณดูครับ หลัก ขอไปครับหลักพันบวกกันสองครั้งเนาะ วิธีคิดหลักสิบสูตรนี้ หลักพันบวกกันสองครั้งสิบแรกบวกกันสามครั้ง นะครับอ่าศูนย์บวกห้านะครับ ได้ห้า บวกไปหนึ่งได้อีกตัวคือเลขหกครับนี่คืออ่าหลักสิบในงวดนี้นะถ้าเราจะยึดตามสูตรนี้นะดิ่นห้ากับหกสูตรต่อมาสูตรหลักหน่วยครับหลักหน่วยจะเป็นแบบตัวเดียวนะครับ นำหลักพันบวกกันสามครั้งสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยเก้าคงที่ครั้งนะครับ อ่าทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกดูครับศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกด้วยเก้าคงที่อีกครั้งนะครับ ได้สิบแปดฉะนั้นตัวเดียวที่ได้งวดนี้ ที่เลขแปดครับนี่คือหลักหน่วยที่ได้ครับ อ่าท่านผู้ชมครับจับคู่สองตัวดูครับก็เด่นที่ห้า แปด หก แปด นี่คือผลลัพธ์ที่ได้งวดนี้ครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับที่เราเห็นนะเป็นสถิติที่สูตรเดินมานะ อ่า สามงวดติดนะเป็นสูตร สองตัวนะเด่นที่สองชุดนะครับ วันนี้เป็นงวด แรกนะที่ผมมาคำนวณดูนะสำหรับสูตรสองตัว นะสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับก็นำไปใช้ดูนะครับงวดนี้ได้ห้าแปดกับหกแปดเป็นสูตรระยะวางผลนะเดินมาสามงวดติดงวดที่สี่งวดนี้ได้ห้าแปดกับหกแปดนะครับอ่าถ้าเรายังมั่นใจอยู่ก็แคปหน้าจอกันไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลักสิบบนนะที่ได้จากสูตรใหม่นะสูตรนี้ได้ห้ากับหกครับหลักหน่วยได้แปดครับ ถ้าจับคู่สองตัวได้ อ่าห้าแปดอีกคู่จะเป็นหกแปดนะครับซึ่งจะเด่นที่สองชุด นะครับนี่คือแนวทางครับ สุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ